Happy New Year to ไทยสกาหลายๆได้เอาเนาะมิงลาบะจีเนเซ้มาเซ้ต๊าเวนี้ก็ท้ายโลไปโลปะมาเลยสุล่ะ Happy New Year to เลลหลายๆเอาเนาะลัสเตอะตางาและปัตตอวหาระตึงอะเนาะว่ากูหมูจั๊กกูดอไก่งากูดอป่าประซุงกูดอกุ้งอย่าบ่ไว้ก่อนดอปลาหมึกคายูกูดอหอยอะเมลากูดอ เนื้ออู้กลุลาล้อไข่เลือขอได้เน,นาะมยัดดออาพิษฮินดีฮินยวดเวโกผัก,ลกเ,ลเลือขอจ้าวยเนาะต้นเงี้ยชิโนเวเลชิจา้าดอฮินดีฮินวววย,ยวดเวเทมะไงยอ้าจีโกพริกจเจตุลผิวโกกะเทียมตมยยัมเบียจีโกมะนาวจเจตุลเมโกหอมใหญ่จเจตุลนีโกหอมแดงกอบีเท่าโกกะหละ่ำปี มงี้ผิวโกผักกาดขาวตะควาดีโกแตงกว่าแล้วขอหนะน่อเนาะเน่าแท้ที่ยาแม้วาหาลากาดอซานโซลินข้าวสารข้าวซอยปยากเส้นกล้วยเตี่ยวสาโกเกลืองายาเยโกดอน้ำปลาไงเย้า,า,ยก,าก้าวโกพริกไทยไงเย้าจีมงโกพริก,กป่นกระจาโกน้ำตาลซีโกดอ้น้ำมัน น,น,น,น่า,กาอกจากนนี้ปัตาเต้สล尔 وم ยาโกเล่หล่าใจยาวเนาะเลมโบทิโกส้มนันานาจิโกสับประรดไซยา,าีิโกโดมะม่วงไฮเยตีโกแตงโมเซต้าเวโลซังชิงกะกี่ชิ้นกี่ขีดกี่กิโลกรัมแล้วเมลาย,ย,ยประมาณนะเปเล่าโรชเชนเลนสโซได้อะได้รไปเนาะอุปมาอาร์พีดสามขีด ว่าตาโกกิโลว่าเวชยินครึ่งโลจะตาโกนักกิโลเวชยินสองกิโลกรัมต้นนี้อาพีนแต่เงี้ชินดูกะสันนักคุตามมัมเฮตตาเสียงวเวชยินโหลโล,ล้วเปล่ามีมาอะไรเนาะอุปมาสีเช่าภูโศยินครึ่งโหลสีสนนักภูโศยินหนึ่งโลสีนัสเลภูโศยินสองโหล จีนเน่ตังเเหงชินโต้อั้วต่วนซุยตาวเว่ยหยาจ้วงอัจโจပြ๊ซซวายရမယ်လို့အမြော်လင်းထားပါလေဖူတော့စဲတาวเว่ยလိုက်အောင်မင်နားတာတာ